ในวิดีโอนี้จะอธิบายเกี่ยวกับเมนูบัญชี 1 ตั้งค่า ลูกค้าผู้ขาย กับข้อมูลลูกค้าผู้ขายในตอนที่ลงทะเบียนลูกค้าผู้ขาย รายการแรกในข้อมูลลูกค้าผู้ขาย คือรหัสลูกค้าผู้ขาย ในช่องรหัสลูกค้าผู้ขายสามารถใส่หมายเลขใดก็ได้ตามต้องการ แต่ถ้าต้องการใส่ตัวอักษรก็สามารถใส่ได้แค่ตัวอักษรภาษาอังกฤษค่ะ หรือจะใส่เป็นเลขนิติบุคคลของบริษัทเลยก็ได้ค่ะ หรือจะสร้างเลขขึ้นมาเองเพื่อความง่ายต่อการค้นหาก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ รหัสลูกค้าผู้ขายตรงนี้จะสามารถนำไปใช้กับเลขประจำตัวผู้เสียภาษีตรงนี้ได้ค่ะ ถ้าหากในรายการเลขประจำตัวผู้เสียภาษี เราเลือกเป็นรหัสลูกค้าผู้ขายไว้ ในช่องที่แสดงเลขประจำตัวผู้เสียภาษี ก็จะเป็นเลขเหมือนกันกับรหัสลูกค้าผู้ขายที่เราได้ตั้งค่าเอาไว้ค่ะ แต่ถ้าหากเราตั้งค่ารหัสลูกค้าผู้ขายที่ไม่ใช่เลขนิติบุคคลไว้ จากที่เคยเลือกรหัสลูกค้าผู้ขายไว้ ก็จะต้องเลือกเป็นตั้งค่าด้วยตนเอง จะทำให้ในรายการเลขประจำตัวผู้เสียภาษีกับลูกค้าผู้ขายนั้นแตกต่างกัน และสามารถระบุเลขประจำตัวผู้เสียภาษีแยกเองได้ค่ะ และต่อไปรายการรหัสย่อย สำหรับรายการนี้จะเป็นรายการสำหรับผู้ใช้งานสาขาเกาหลีเท่านั้นค่ะ รายการต่อไปนี้ เช่น CEO ประเภทธุรกิจ รายการธุรกิจ โทรศัพท์ และแฟกซ์ เป็นข้อมูลที่อยู่ในใบอนุญาตประกอบธุรกิจ ซึ่งจะระบุหรือไม่ระบุข้อมูลก็ได้ค่ะ แต่ถ้าระบุข้อมูลไว้ ในภายหลังหากมีการสร้างแบบฟอร์มใบสำคัญต่างๆ ก็จะสามารถดึงข้อมูลส่วนนี้ไปแสดงในแบบฟอร์มได้เช่นเดียวกันค่ะ ต่อมาเป็นอีเมลกับโทรศัพท์มือถือ หากมีอีเมลหรือโทรศัพท์มือถือมากกว่า 1 รายการ สามารถเพิ่มได้โดยคลิกที่ช่องอีเมล แล้วที่ด้านขวามือก็จะมีปุ่ม FN ปรากฏขึ้น เมื่อคลิกที่ปุ่ม FN ค่ะ ให้เลือกคำว่าเพิ่มขึ้นมา สามารถจัดการกับอีเมลหรือโทรศัพท์ของลูกค้าที่มีมากกว่า 1 รายการได้ค่ะ ถัดมาคือรายการที่อยู่ 1 เป็นรายการระบุที่อยู่ของบริษัทลูกค้าผู้ขาย แต่ก็จะเห็นว่ามีรายการที่อยู่ 2 ด้วย ซึ่งรายการที่อยู่ 2 นี้จะใช้ในกรณีตอนที่ส่งเอกสารใบสำคัญต่างๆ ที่ไม่ได้ทำการส่งให้กับที่อยู่ 1 กล่าวคือที่อยู่ของบริษัทและที่อยู่ที่ต้องส่งเอกสารไปนั้นอาจจะไม่ใช่ที่เดียวกันนั่นเองค่ะ ถัดไปคือรายการคีย์เวิร์ด มีไว้เพื่อระบุคีย์เวิร์ดของลูกค้าผู้ขายเพื่อให้ง่ายต่อการค้นหาหรือป้อนข้อมูลค่ะ รายการต่อไปคืออุตสาหกรรม จะมีไว้ให้เลือกเป็นอุตสาหกรรมแบบทั่วไปหรือเป็นแบบตัวแทนชำระเงิน ซึ่งในที่นี้ตัวแทนชำระเงินจะหมายถึงศุลกากรหรืออื่นๆค่ะ ถัดไปก็จะเป็นสกุลเงินต่างประเทศ เป็นการกำหนดว่าลูกค้าผู้ขายรายนี้มีการใช้สกุลเงินต่างประเทศหรือไม่ ถ้าไม่ได้ใช้ก็เลือกเป็นไม่ใช้ แต่ถ้าใช้จะต้องกำหนดด้วยว่าใช้สกุลเงินต่างประเทศใดค่ะ โดยสามารถเพิ่มได้โดยคลิกที่ช่องสกุลเงินต่างประเทศแล้วเลือกเพิ่ม หรือจะทำการเพิ่มโดยที่ไปที่เมนูสินค้าคงคลัง1 ตั้งค่า สกุลเงินต่างประเทศ คลิกปุ่มสร้าง จากนั้นก็ระบุรหัสและชื่อสกุลเงินต่างประเทศ กำหนดอัตราแลกเปลี่ยนและจุดทศนิยม แต่ว่าอัตราแลกเปลี่ยนจะยังไม่ต้องกำหนดก็ได้ค่ะ เพราะว่าอัตราแลกเปลี่ยนนั้นเปลี่ยนแปลงไปตลอดเวลาอยู่แล้ว จะสามารถไปกำหนดอัตราแลกเปลี่ยนอีกครั้งได้ในหน้าการซื้อและการขายเลยค่ะ กลับมาที่หน้าแท็บข้อมูลลูกค้าผู้ขาย ถัดไปจะเป็นหัวข้อจัดการไฟล์ เป็นรายการที่ลงทะเบียนและจัดการไฟล์ที่เกี่ยวข้องกับลูกค้าผู้ขายที่ลงทะเบียน ตัวอย่างเช่น สามารถลงทะเบียนสำเนาสแกนใบรับรองการลงทะเบียนธุรกิจ หรือสำเนาภาพสมุดบัญชีเงินฝากเป็นต้นค่ะ หากต้องการลงทะเบียนก็ให้คลิกที่ปุ่มจัดการไฟล์ และคลิกปุ่มสร้างเพื่อลงทะเบียน ระบุข้อมูลตามต้องการหรือทำการแนบไฟล์ จากนั้นกดบันทึกได้เลยค่ะ ถัดไปคือกลุ่มลูกค้าผู้ขาย 1 หรือ 2 เป็นรายการที่ใช้แบ่งกลุ่มตามหมวดหมู่ของลูกค้าผู้ขาย หากต้องการลงทะเบียนให้คลิกที่รูปแว่นขยาย แล้วคลิกปุ่มสร้างด้านล่าง ระบุรหัสและชื่อกลุ่ม จากนั้นกดบันทึกได้เลยค่ะ ถัดไปคือเว็บไซต์ หากมีเว็บไซต์โฮมเพจของลูกค้าผู้ขายที่ลงทะเบียนอยู่นี้ สามารถระบุเว็บไซต์นั้นๆได้เลยค่ะ รายการถัดไปเป็นหมายเหตุ เป็นช่องที่สามารถบันทึกเกี่ยวกับลูกค้าผู้ขายได้ตามที่ต้องการค่ะ ถัดมาคือการจัดการคำสั่งการจัดส่ง ในกรณีที่ต้องจัดการใบสั่งส่งสินค้าหากเลือกเป็นใช้ไว้ ในตอนที่ทำการขายในหน้าสร้างใบขาย เมื่อเราระบุลูกค้าผู้ขายคนดังกล่าวเข้าไป ก็จะมีช่องปรากฏขึ้นมาในส่วนล่าง ซึ่งจะเป็นช่องสร้างใบสั่งส่งสินค้า ใช้ในกรณีที่ทำการขาย แล้วอยากจะสร้างใบสั่งส่งสินค้าตามรายการขายที่สร้างนี้เลยโดยอัตโนมัติ หากเรากดเลือกที่ช่องใบสั่งส่งสินค้า ใบสั่งส่งสินค้าก็จะถูกสร้างขึ้นมาโดยอัตโนมัติ โดยที่เราไม่ต้องเข้าไปที่เมนูใบสั่งส่งสินค้า แล้วทำการดึงข้อมูลจากใบขายให้ยุ่งยากหลายขั้นตอนค่ะ ถัดไปคือรายการประเภทธุรกรรมการขายและการซื้อ เป็นการกำหนดประเภทภาษีว่าจะให้เป็นค่าเริ่มต้น หรือตั้งค่าด้วยตนเอง ซึ่งค่าเริ่มต้นก็คือค่าที่ทางโปรแกรมกำหนดไว้ให้ แต่ถ้าหากเลือกตั้งค่าด้วยตนเอง จะสามารถเลือกได้ว่าลูกค้าผู้ขายรายนี้เป็นประเภทธุรกรรมแบบ VAT หรือ Non VAT หรือถ้าหากมีประเภทภาษีที่นอกเหนือจากนี้ก็สามารถเพิ่มได้ โดยกดที่สร้างและแก้ไข และกดสร้างที่ด้านล่าง เพื่อกำหนดประเภทและอัตราภาษีได้ตามที่ต้องการค่ะ และรายการสุดท้ายในแท็บลูกค้าผู้ขาย ก็คือกลุ่มระดับลูกค้าผู้ขาย เป็นรายการที่ระบุว่าลูกค้าที่ลงทะเบียนอยู่ในระดับกลุ่มใด โดยทำการคลิกที่รูปแว่นขยาย แล้วคลิกปุ่มสร้างและแก้ไขด้านล่าง ก็จะเห็นโฟลเดอร์ที่ระบบมีไว้ให้ เมื่อคลิกที่ปุ่ม FN ที่อยู่ทางด้านข้างของโฟลเดอร์ดังกล่าว จะสามารถเพิ่มกลุ่มตามที่ลูกค้าต้องการได้ ระบุรหัสกลุ่มและชื่อกลุ่ม จากนั้นก็กดสร้างเพื่อสร้างกลุ่มดังกล่าวค่ะ และในระดับกลุ่มนั้นสามารถสร้างกลุ่มย่อยลงไปได้อีก ซึ่งจะแตกต่างจากกลุ่มลูกค้าผู้ขาย 1 และ 2 เพราะกลุ่มนั้นไม่สามารถสร้างกลุ่มย่อยลงไปในกลุ่มที่สร้างไว้ได้ ซึ่งในหน้าตั้งค่าระดับกลุ่มลูกค้าผู้ขาย จะสามารถระบุลูกค้าผู้ขายตามแต่ละกลุ่มได้เลย คลิกกลุ่มที่ต้องการ แล้วมาคลิกที่แท็บไม่รวม จากนั้นเลือกรายการลูกค้าที่ต้องการ และกดปุ่มรวมด้านล่าง และมาคลิกที่แท็บรวม ก็จะเห็นรายการลูกค้าที่เราเลือกถูกเพิ่มเข้ามาในแท็บกลุ่มเรียบร้อยแล้วค่ะ หรือจะเข้าไปที่รายการลูกค้าผู้ขายที่สร้างไว้ และคลิกที่แท็บข้อมูลลูกค้าผู้ขาย เลื่อนมาที่ฟิลด์กลุ่มระดับลูกค้าผู้ขาย คลิกปุ่มแว่นขยาย จากนั้นทำการเลือกระดับกลุ่มที่ต้องการก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ